สวัสดีค่ะมาตามกันต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงตรงที่เอาต้นมะพร้าวแล้วนะคะ ตอนนี้ทุลักทุเลมากเลยค่ะ ดูเสี่ยอั๋นสิคะ เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ ตอนนี้หน้างานดูไม่ได้เลย
รถมาเตรียมยาเต้คือเดิมมาแบบรถเจริญเมื่อเดิมเจริญจะโทษมันที่เราไปคิดว่าต้นมันเยอะได้ต้นมันน้อยมันกินไม่ได้หรอก เดิมเจริญมาได้พันบ้านเดิมเป็นกับพันมาเด้เดิมหมด เมียนมันตัว
แต่จะจึงไง ใจนี้รู้ใจ
ได้เดินพี่ได้ได้ได้คลิปน้องนี่เด้อ ได้เลยเนอะทั้งสองคนเลย ติดตามสาวนุ่นมาตั้งนานแล้ว
โอ้ยไม่เห็นเห็นแต่นิกกี้ณฉัตร
ตอนนี้เรากำลังจะไปต่อนะคะ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้นมะพร้าวไม่พอนะคะ น่าจะตรง เสี่ยอันเป็นคนขับนะคะทุกคน
เอ๊ะ
ส่วนสาวนุ่นอยู่ฝั่งนี้ ฝนตกปรอยๆด้วยลำบากเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างหลังนะ ตอนนี้มาอีกบ้านหลังหนึ่งนะคะกำลังดูอยู่ว่าจะเอาไหมเพราะมันอยู่ติดถนนลำบาก
โซ่โซ่ได้เอามาไหมรถไถอ่ะ
กลัวมันโคลนใส่บ้านเขานะคะทุกคน ไปต่อค่ะทุกคน โอ้ ทุลักทุเลมากเลยภารกิจนี้ เสี่ยอันยังไม่ได้นอนเลย ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ อู้สายไฟคืออันตรายแท้
น่ากลัวสายไฟอ่ะ
เออ
ถ้าไม่มีสายไฟน่าจะ
แต่ว่ามันเอ็นมันอีกก็สิลงทงหน้าเขาผุนตี้เนาะ ถ้ามันไปทางนี้น่ะ
ลงบ้านเขา
แต่ถ้าลมมานี่ระเอ็ดอ๋อ นี่ค่ะทุกคน เป้าหมายเราสองต้นนี้
ประหยัด
เป้าหมายเราถึงแล้วค่ะทุกคน อีกสองต้น ดูดี ตอนนี้ทีมงานกำลังจะลงแล้วค่ะ ให้เราบอกเราบอกเดี๋ยวบนมือเนาะ
น่าเคยบองลูกกี่กันซื้อไหม สองที่เบิร์ดสองที่เบิร์ด
โอ้มีฝรั่งด้วยนู่น มีฝรั่งฟรีเจ้าของไผ่ผู้บอกไปกินฟรี อาหารนอก เขาบอกเขาหัวหล่อเล่าอยู่ทั้งรถจนเมื่อย
ก็ต้องเสียเงินแล้วทีนี้หนูพูดกับ
ให้เขาตัดรอนะคะเราจะไปที่รถก่อน
ใช่ไหม
เพราะว่าจะไปเอารถขึ้น
บัว
ได้สองพันแล้ว
สองพันเหรียญนะเพจนี่นะ
ขึ้นขึ้นกับคลิปพี่นุ่นหนูตั้งชื่อคลิปว่าพี่นุ่นลูกสาวชาวนาขับรถกระบะที่เบียดเกือบชนสาวนุ่นแล้วในคลิปอะหนูก็แบบ หนูก็พูดแบบตะโกนแบบเฮ้ยพี่นุ่นพี่นุ่นพี่นุ่นแต่แต่ความเป็นจริงก็คือหนูก็เดินเล่นเฉยๆแต่คนด่าเต็มเลย
คนด่าคนด่านะก็ดูจบ
แต่คลิปนั้นคลิปเดียวหนูได้สี่ร้อยกับห้าร้อยเหรียญ
เอาแล้วสาวนุ่น เอาแล้ว ติดโลมแล้ววันนี้พี่น้อง กวดน้ำเกาะซะเนาะ
ไม่วันนี้ใส่ยีนเดรสมา
เซฟตี้ดีแล้วใช่ไหม
อืม
กำลังใจเยอะแยะเลยค่ะ เขามาเบิ่งหยังกันพี่น้อง รั้วพังเลยค่ะตอนนี้ รถไถซิ่งเกิน โอ้เสียอัน จวดจาดเลย เอาละเสียอัน
คนจีนมาจีนแล้ว
หื
แบบ ตัวตั้งแต่
เสียอันลุยเองเลยค่ะ <laughs> ดูยูทูบเบอร์นะคะเบื้องหลังยูทูบเบอร์ เพื่อนอยู่เดเนาะ โอ้รถเยอะมากเลยค่ะ โอ้ลุยยี่หลีคันนี้ เอาแวะเอาวานเลย จะได้เสียวไปได้บ่นี้รถไถก็ติดแล้ว รถใครน่ะนุ่น
ทรงแบบนี้ก็น่าจะรถออกจากอูพี่อันได้แหละ หนูเต็มเต็ม
<laughs> นุ่นนุ่นโดดมา
รถพี่เลิฟใช่ไหม เขาเอาเข้าทางไหนอะพี่อัน
ถอยตูดเข้าบ่
ตรงนี้แหละครับ
ถึงจุดหมายเราแล้วค่ะตอนนี้
ดูพี่เสียง ใช่กับช่องสอน ตอนนี้เราก็ไปเอาต้นมะพร้าวมาแล้วนะ
ทุลักทุเลมากเลยค่ะ
ต้นนะคะ
แล้วเราจะลงจากรถกัน
น่ารัก
ตอนนี้เราก็
ไปด้วย
<laughs>
แปรงฟันเสี่ยอั๋น แกชอบพกแปรงฟันมาด้วยนะ
เอาดี
นี่แหละบูธนี่แหละ
บูทแล้วใช่ไหมนี่
อืมไหนมีเช่าด้วยเหรอ
ไม่มี
อืม
ฝั่งนู้นรถไถจมนะคะต้องเอารถไถมาฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการทยอยต้นมะพร้าวลงไปที่หน้างาน รถเราเครื่องดื่มพร้อมนะคะทุกคนใครอยากกินมากินได้เลยเด้อ เฮ้ยเฮ้ย คันเหลือง
ยัง
ตกใจหมดเลยวุ้ตีเล็กนี่อะไรก็ไม่รู้เด้อ
อุ้ยถ้าลงอีกนี้ก็
ทำไมตัวมันเป็นอย่างนั้นจอนุ่น
ไม่รู้
ตกใจหมดเลยค่ะนี่ก็เป็นคันที่สามที่จิตจะมุดลงไปโอ้หัวใจวาย นี่นะคะคันเหลืองที่ว่ามาดึงเมื่อคืน พี่เอาผ้าถุงไว้ไหนวะนุ่น โอเคค่ะไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็ให้ดูบรรยากาศ ระหว่างการขนต้นมะพร้าวมาที่หน้างานนะคะว่า ลำบากอย่างทุลักทุเลเลยค่ะตอนนี้เขากำลังทยอยไปนะคะ
จริงๆก็ข้างบนก็ตกใจเลยนะทุกคน
นู่นเลยนะคะ
ดู
เดี๋ยวสักพักมันจะค่อยจะเดินไปนะคนเยอะมากเลย
เห็นแต่คันสี
ไว้มาตามต่อ